4 ข้อแนะนำเลือกแหวนเพชรโดนใจให้เข้ากับตัวเรา กลับมาเจอกันอีกแล้วครับกับ อิ๊กคิว พ่อค้าเพชรจากร้าน ilovegems ครับช่องนี้นะครับมีนานาสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องของอัญมณีแล้วก็เครื่องประดับนะครับที่มาอัปเดตให้ฟังกันทุกสัปดาห์เลยทีเดียวอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับเคยไหมครับไปร้านเพชรแล้วรู้สึกว่าแหวนเพชรเนี่ยโอ้ยละลานตาสวยไปหมดทุกวงเลยนะครับไม่ว่าจะใส่วงไหนนะครับก็เข้ากับนิ้วเราไปหมดทุกวงเลยและเราจะเลือกวงไหนที่ถูกใจกันดีล่ะวันนี้นะครับอีกก็เลยมี4ข้อแนะนำนะครับที่มาแนะนำนะครับว่าเราจะเลือกซื้อแหวนกันอย่างไรก็ดีนะครับให้เข้ากับตัวของเรากันก่อนนะครับอันดับที่1เลยนะครับก็คือวัตถุประสงค์ของการใส่แหวนวงนี้นะครับคืออะไรนะครับบอกได้เลยครับว่าจริงๆเนี่ยการใส่แหวนวงหนึ่งนะครับมีหลากหลายเหตุผลอยู่มากมายเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเป็นแหวนแทนความรักไหมเป็นแหวนหมั้นหรือเปล่าใส่เพื่อเสริมมงคลไหมหรือว่าใส่เพื่อออกงานออกการใส่แทนติดนิ้วเปล่าหรือว่าอื่นๆเหตุผลอีกมากมายเลยทีเดียวนะครับซึ่งแบบแต่ละแบบนะครับก็จะแตกต่างกันออกไปในเรื่องของตามเหตุผลที่เราในการสวมใส่แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเมื่อรู้เหตุผลนะครับเราก็จะชัดเจนได้มากขึ้นนะครับว่าเราควรจะซื้อแหวนเพชรสไตล์ไหนดีกันนะครับต่อมาข้อที่2ครับจะใส่นิ้วไหนก็ดีครับต้องบอกว่านิ้วเรามีตั้ง10นิ้วแบบนี้นะครับเป็นโป้งชี้กลางนางก้อยแบบนี้จริงๆต้องบอกว่าแหวนเพชรนะครับใส่ได้ครบทั้ง5นิ้วแบบนี้เลยนะครับแต่เราจะใส่นิ้วไหนก็ดีครับซึ่งต้องบอกนะครับว่าสไตล์ของแหวนในแต่ละนิ้วเนี่ยบางวงก็มีความแตกต่างกันนะครับอย่างแหวนเพชรชูนะครับบางทีก็จะใส่นิ้วกลางนิ้วนางแบบนี้นะครับอาจจะไม่ได้นิยมในใส่นิ้วที่เป็นนิ้วชี้กันสักเท่าไหร่นะครับอย่างแหวนแถวนะครับสามารถใส่ได้ทุกนิ้วเลยแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็ลองดูนะครับว่าเราจะใส่นิ้วไหนนะครับก็สามารถช่วยจำกัดนะครับช่วยลองตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับในการเลือกแหวนเพชรมากยิ่งขึ้นนะครับ อันดับ3ครับอันนี้ชัดเจนมากเลยครับถามว่าตั้งงบประมาณก่อนนะครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่าแหวนเพชรนะครับมีหลากหลายงบประมาณมากเลยทั้งที่บางทีแบบเหมือนกันนะครับแต่เพชรไซส์ต่างกันราคาก็ต่างกันสูงแบบริบลิ่วได้เลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นนะครับการมีงบประมาณนะครับก็จะช่วยจำกัดนะครับแล้วก็สามารถชัดเจนนะครับว่าเราจะเลือกแหวนเพชรสไตล์ไหนดีแต่ถ้ามันสวยนะครับก็เติมงบกันเข้าไปนะครับไม่มีปัญหานะครับอันนี้และอันดับ4ข้อสุดท้ายครับผมขอใช้คำว่าใส่แหวนที่เรารู้สึกว่าเรามั่นใจนะครับอันนี้เนี่ยเป็นเคสที่ผมเจอในหลายๆเคสแบบนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเขาเรียกว่าแหวนที่เรารู้สึกว่าใส่แล้วรู้สึกเราถูกโฉลกเราอยากใส่มันทุกๆวันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่โอเคนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันสวยนะครับแต่ว่าใส่แล้วปุ๊บเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ถนัดหรือเราไม่สบายครับแล้วสุดท้ายเราซื้อไปแล้วก็ไปเก็บนะครับแบบนี้ก็ไม่เกิดประโยชน์นะครับและอย่างเช่นนะครับในเรื่องของแหวนหมั้นหรืออะไรอย่างเงี้ยครับที่แบบว่าเจ้าบ่าวบอกว่าใส่แหวนวงนี้สิแต่เจ้าสาวบอกว่าเจ้าสาวชอบวงนี้มากกว่าสุดท้ายแล้วก็ต้องบอกว่า ให้คนที่ใส่นะครับเป็นคนตัดสินใจแล้วเป็นคนเลือกนะครับ เพราะเขาจะมีความมั่นใจในการสวมใส่แหวนวงนี้นะครับ และการที่ใส่แหวนวงนี้ได้เรื่อยๆนะครับก็คือความคุ้มค่าที่เกิดขึ้นกับแหวนวงนี้สูงสุดนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเลือกแหวนเพชรวงที่มั่นใจก็เลือกที่ ilovegems ได้เลยนะครับ โดยสรุปนะครับจะใส่แหวนวงไหนดีให้แนะนำ4ข้อนี้นะครับ ใส่ด้วยเหตุผลอะไรครับ ใส่นิ้วไหนดีตั้งงบประมาณที่เท่าไหร่ใส่แล้วมั่นใจไหม และสุดท้ายนะครับก็ขอให้ทุกๆท่านนะครับได้แหวนที่ถูกใจนะครับและถ้าเกิดว่ายังไม่รู้นะครับว่าจะใส่วงไหนดีให้อิกแนะนำได้เลยนะครับอิกคิวพ่อค้าเพชรจากร้าน ilovegems นะครับก็เดี๋ยวจะช่วยแนะนำให้กับทุกๆคนเองนะครับอิกก็จะพร้อมดูแลให้เราเต็มที่เลยนะครับโอเคนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน EP หน้ากับอิกคิวพ่อค้าเพชรวันนี้ก็ต้องไปแล้วนะครับสวัสดีครับ